นตนาการภาพตามนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อาๆอืม
ขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงคนนี้ขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์
ปั๊บ
แกมีกระเป๋าสตางค์อยู่
อืม
อา
ไว้ไหนดีวะไว้ไหนดีวะเลยไว้ตรงระหว่างขาตรงเนี้ย
อา นี่
โอ้
อ่าไว้ตรงเนี้ย หลังจากนั้นพอถึงที่หมายแล้ว
อา ๆ
ลืม
อ้าว
ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้บนเบาะมอเตอร์ไซค์ครับ
อ้าว
เธอก็ไปเลยฮะเนี่ยผู้หญิงเสื้อออกส้มๆแดงๆเนี่ย
ค่ะ
คือ คือพี่วินก็ไม่รู้ถูกไหมเออ
พี่วินก็ไม่รู้ ก็ไม่ใครจะไปนึกว่ามีกระเป๋าสตางค์วางตรงเบาะอ่ะ
อ๋อเธอไม่มีกระเป๋าสะพายอะไรเลยนะเนี่ย
ใช่เธอก็ไปเลยครับ
อ๋อ เนี่ย นี่อุทาหรณ์นะเนี่ยเออ
ที่สำคัญในนั้นเนี่ย
มีอะไรบ้าง
สร้อยทองห้าบาท
โอ๊ย
โอ้โฮทอง ห้า บาทตอนนี้
เป็นแสนสองแสนกว่าคุณผู้ชม
โอ๊ย
วงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้เลยครับคุณบอมมาอายุยี่สิบเจ็ดครับส่วนวินมอเตอร์ไซค์นี่ไงก็ขี่ไปเลยแล้วกระเป๋าสตางค์มาร่วงตรงทางเท้าตรงนี้ฮะ
อ้าวร่วง
โอ้โฮ
แล้วใครเก็บไปอ่ะตอนเนี้ย
เออ ๆ
โอ้นี่เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ คุณบอมเนี่ยบอกว่าคือเธอนั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำธุระแถวๆราชบูรณะครับ แล้วมารู้ตัวอีกทีคือตอนจะซื้อของว่าอ้าว เวละกระเป๋าสตางค์อยู่ไหนอะ
อื้อฮือ
แล้วสร้อยทองอีกเงินสดอีก สองพัน เธอก็พยายามตามหานะไปไล่ดูวงจรปิดเนี่ยจนเจอว่ากระเป๋าสตางค์ไปตกอยู่บนทางเท้าครับมีลุงคนหนึ่งเก็บไปได้
เออ
เธอไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.ราชบุรณะ
ครับ
จากนั้นก็ดูวงจรปิดตามเส้นทาง
นี่ไง นี่ไง ตอน ตอนคุณลุงมาเก็บไป
นี่คุณลุงคนนี้แหละ น่าจะเป็นเป็นชายเร่ร่อนน่ะ
เออ
คุณบอมก็เลยตระเวนตามหาเบาะแสว่าลุงคนนี้ไปอยู่ที่ไหน กระทั่งยี่สิบเก้าพฤษภาคม มีพลเมืองดีคนหนึ่ง พาคุณบอมเนี่ย ไปเจอตัวลุงเลย
ครับ
ก็ถามถึงกระเป๋าสตางค์ที่ลุงเก็บไปลุงบอกว่า
โอ้ ตามตัวเจอด้วยนะ
เจอเจอเจอลุงบอกอ๋อลุงทิ้งไปแล้วทิ้งไปข้างทางแล้ว
อ้าว
แล้วไอ้เงินสดที่มีอยู่นี่นี่นั่งยองๆอยู่แบบนี้ ไอ้เงินสด สองพัน ในกระเป๋าสตางค์ลุงก็เอาไปซื้อยาดองกินหมดแล้ว
อื้อฮือ
ส่วนสร้อยทองเนี่ย ลุงแกอ้างว่าฝากเจ้าของร้านขายยาดองเอาไว้ ตำรวจพาลุงคนนี้ไปสอบปากคำต่อที่โรงพักครับ
อา
ต่อมาคุณบอมพยายามสืบหาพิกัดร้านยาดองที่ลุงเขาอ้างถึงที่ลุงเขาพูดถึงเนี่ยจนกระทั่งติดต่อเจ้าของร้านขายยาดองได้ คุณผู้ชมว่าสร้อยทองอ่ะสร้อยทองน้ำหนักห้าบาทอยู่กับร้านยาดองจริงไหม
อื้อฮือ
ปรากฏอยู่จริงนะ
อ๋อ เหรอ
เจ้าของร้านบอกเห็นลุงใส่เนี่ยเห็นใส่สร้อยเส้นนี้มานั่งกินยาดองคุยไปคุยมาลุงถอดสร้อยมาให้
อ้อ
ตอนแรกที่ร้านยาดองยังคิดอยู่เลยว่าน่าจะทองปลอมแหละจนกระทั่งเจ้าของสร้อยตัวตัวจริงเนี่ยนะติดต่อมาก็คือคุณบอม
อ๋อ คุณป๋อม
คุณบอมได้สร้อยทองคืนครับน้ำหนักห้าบาทเนี่ย
อ๋อ
ดีใจเลยเธอไม่ติดใจเอาความกับใครกับลุงก็ไม่เอาความอะไร
ครับ
แต่อยากเอาเรื่องนี้ไว้เตือนสติตัวเองนี่แหละ
อืมเนี่ย
ว่าไปไหนมาไหนควรจะรอบคอบให้มากกว่านี้ครับคุณผู้ชม
โอ๊ย คุณบ๋อม ขวัญเอ๊ยขวัญมานะ
ครับ
โอ้โฮ คุณบ๋อมนี่นะ
นอกจากขวัญเอ้ยขวัญมาแฟนเขาอาจจะมาด้วย
อ้อ เหรอ
เออ
ครับ
เออ ๆ ๆ ได้ทองคืนก็ดีแล้ว
ครับ
ค่ะ
อย่าเลยผู้หญิงเนี่ยนะ นะ คือประเภทแบบขึ้นรถเอาของวางบนตัก
เออ
อ๋อ
แล้วเวลาเปิดประตูเปิดประตูปั๊บตัวเองก้าวลงเนี่ยแบบนี้ของก็หายบ่อย
เออเออใช่ใช่
บ่อย
นะครับยังไงก็ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย
ครับ
นะสุภาพสตรีส่วนใหญ่ผมเห็นเป็นแบบนี้
ก็บางทีไม่มีไงน้ำแข็งเอาไปเฉยพ่วงไม่ได้เอากระเป๋าสะพายไปถือแต่มือถือแล้วเอาบัตรจอดรถของเขาไปสุดท้าย
ฮะ เนี่ยเห็นไหม
บางทีมันลืมเครื่องสำอางในรถดอมอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเป็น
วุ่น
พูดออกทีวีเขาต้องพูดออกทีวี <chuckles>
เรื่อง อ่าอ่าอ่า